สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปติดตามการทำงานของแม็กน้อยรถไถซิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้มาไถนาอยู่กลางป่าเนาะครับ มื้อนี้ไถนาอยู่กลางป่า ปีนี้แล้งขนาดปีนี้ เพราะว่าแปดสองหนครับ มาเบิ่งการทำงานของแม็กน้อยรถไถซิ่งว่าเขาสิไถนาในรูปแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไปติดตามการทำงานครับ เนื่องจากปีนี้อากาศโลกร้อนขนาดครับ ข้าวหว่านไปแล้วก็บ่เกิด ก็เลยได้มาไถหว่านครั้งที่สองเนาะครับเนาะ ครั้งที่สอง หว่านครั้งที่สอง หากข้าวบ่เกิดแล้วก็คือสิพอส่ำนี้เนาะครับ ปีนี้ครับ เพราะว่าเบิดแนวข้าวปลูกแล้วครับ เบิดแนวข้าวปลูกไปหลายแล้ว มาครับ มาเบิ่งการทำงานของแม็กน้อยรถไถซิ่งครับ มาครับ รับชมกันเลยครับ รับชมกันแบบเต็มๆ ครับ ตอนนี้ก็เก็บมุมอยู่ครับ เก็บมุมคะน้าให้เพิ่นครับ เพิ่นกำลังเก็บมุมคะน้าเนาะครับเนาะ การไถนาก็ต้องมีการเก็บมุมก่อนครับ เก็บมุม คันซั้นเจ้าภาพเพิ่นสิว่าทำงานบ่เรียบร้อย ต้องเก็บมุมครับ เก็บมุม เก็บมุมแจคะน้าครับ ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ แม็กน้อยรถไถซิ่งเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามได้ใน YouTube ครับ หรือว่า TikTok ที่บ่าวแม็กเพิ่นลงไปก็หลายคลิปแล้วเนาะครับ ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ฝากติดตามบ่าวแม็กแหน่เด้อครับ เมื่อคืนฝนก็เพิ่งตกไปหมาดๆ เนาะครับ ก็เลยได้ไถได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโคกครับ เป็นโคกเป็นป่า มาเบิ่งเมื่อวานไถบ่เข้าเนาะครับ มื้อนี้ฝนตกพอดีเลยครับ ฝนตกเลยได้มาไถกันนะครับ ปีนี้แล้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้แล้งขนาด แถวนี้แล้งขนาดครับ หว่านข้าวก็บ่อยากออกครับ บ่อยากออก ออกแน่บ่ออกแน่ครับ ก็เลยได้ไถสองครั้ง หว่านสองครั้งเนาะครับ จนแนวข้าวปลูกเบิด แนวข้าวปลูกเบิดเนาะครับเนาะ จักสิไปหาแนวข้าวปลูกใสมาหว่านเนาะครับ ก็ไถแล้วจั่งสิไปหาแนวข้าวปลูกมาหว่านเบิ่ง มันบ่เกิดก็แล้วแต่ดวงครับในปีนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะครับ ฝากติดตามเด้อครับเด้อ บ่าวแม็ก ฝากติดตามแม็กน้อยรถไถซิ่งนะครับ สวัสดีครับ